สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหมอแพรพรายอีกครั้ง ในรายการถอดรหัสพลังงานรักจากจักรวาลประจำสัปดาห์วันศุกร์ที่ 15 สิงหาคม 2568 นี้นะคะหมอขอเชิญทุกท่าน ตั้งจิตให้สงบสูดลมหายใจลึกๆแล้ว เลือกกลุ่มความรักของตัวเองไม่ว่าจะเป็นคนโสดคนมีแฟน หรืออยู่ในความสัมพันธ์ ที่ยังไม่ชัดเจนวันนี้จักรวาลมีสัญญาณและคำแนะนำมาฝากคุณค่ะ สำหรับกลุ่มคนโสดจักรวาลกำลังส่งคลื่นความหวัง และการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตคุณค่ะช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว หรืออยากเริ่มต้นใหม่ ขอให้คุณเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามามีแนวโน้มว่า คุณจะได้พบเจอคนใหม่ ที่มีพลังบวก หรือบางคนอาจได้เรียนรู้ที่จะรัก และเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นการดูแลหัวใจตัวเองในช่วงนี้คือกุญแจสำคัญเมื่อคุณรัก ตัวเองอย่างแท้จริงพลังงานรักจากจักรวาลจะดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิตคุณเองค่ะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วสัปดาห์นี้ เป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้ และเข้าใจกันมากขึ้น อาจมีเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ให้ต้องปรับจูนกันบ้าง แต่ขอให้คุณใช้ความเข้าใจ และความอดทนในการสื่อสารอย่าปล่อยให้ความขัดแย้งหรืออารมณ์ชั่ววูบมาทำลายความสัมพันธ์ หากมีปัญหาให้พูดคุยด้วยใจที่เปิดกว้างความแน่นแฟ้น และความมั่นคงจะเกิดขึ้นเมื่อทั้งสองฝ่ายพร้อมจะสนับสนุนและให้อภัยกันค่ะ สำหรับผู้ที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือความรักที่เป็นความลับจักรวาลกำลังส่งสัญญาณให้คุณใช้เวลาไตร่ตรอง และฟังเสียงหัวใจตัวเองให้มากขึ้นคุณอาจรู้สึกลังเลหรือหวั่นไหวในช่วงนี้คำแนะนำคืออย่าเร่งรีบตัดสินใจ ให้ความอดทน และสติเป็นเพื่อนคู่ใจของคุณหากคุณต้องเลือกทางเดินใดขอให้เลือกสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข และเป็นอิสระจากความกังวลใจเพราะจักรวาลจะนำพาความสัมพันธ์ที่ดี และชัดเจนมาสู่คุณในที่สุด สีเสริมพลังรักประจำสัปดาห์นี้ คือชมพูค่ะสีชมพูจะช่วยเติมเต็มความอบอุ่นอ่อนโยน และดึงดูดพลังงานรักที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณส่วนเสียงกระซิบจากจักรวาลสำหรับหัวใจของคุณในสัปดาห์นี้ คืออย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะทุกวันคือโอกาสแห่งความรัก และการเติบโต จงรักตัวเองในแบบที่จักรวาลรักคุณแล้ว คุณจะได้รับพลังงานดีๆ กลับมาเสมอค่ะสัปดาห์หน้าหมอแพรพรายจะกลับมาพร้อมคำทำนายใหม่อย่าลืมติดตามนะคะสวัสดีค่ะ